กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้ผมมีมาแบ่งปันนะครับ วัตถุมงคลของเกจินะครับ ยอดนิยมหลายๆท่านนะครับหลายๆเกจินะครับ นะครับก็จะมี อ่าเป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่แพ้วนะครับแล้วก็อีกหลายๆเกจินะครับเดี๋ยวมารับชมกันนะครับช่องทางการติดต่อครับพี่ๆนะ ยุทธบารมีพระเครื่องหนึ่งหกแปดครับพี่ๆเหมือนเดิมครับศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งสามหกหนึ่งเจ็ดสองสองนะครับพี่ๆนะ วันนี้ผมมีวัตถุมงคล ครับที่มีประสบการณ์แล้วก็นิยมนะครับเป็นสายเหนียว นะครับแห่งวัดนางหมันนะครับนะหลวงปู่แพ้วปวโรครับพี่ๆนะ เป็นตะกรุดนะครับนี่คาดเอว นะครับพร้อมลูกสะกดนะครับพี่ๆนะ ที่มาแบ่งปันราคาพิเศษนะครับ นี่พี่ดูนะครับ อืมนี่นะครับตะกรุด นะครับคาดเอวนะครับพี่ๆนี่ลูกสะกดนะครับ มีขนาบข้างนะครับแล้วก็ ยังมีนี่ครับตะกรุด น่าจะเป็นจานด้วยนะครับของหลวงปู่แพ้วนะครับเกจิสายเหนียวแห่งวัดล้างหมันนะครับเหรียญใบขี้เหล็กของท่านนะครับมีประสบการณ์นะครับ ออกข่าวนะครับ นี่ครับตะกรุดขนาบข้างนะครับอันนี้เป็นลูกสะกดนะครับ แล้วก็เป็นแผ่น ตะกรุดจานด้านในครับนี่จานมือ นะครับนะพร้อมซองเดิมครับผมมีมาอยู่ห้านะครับนี่ นี่ครับพร้อมซองเดิมจากวัดเนี่ยครับตะกรุดมหาอุดหลวงปู่แพ้วปวโรนะครับ เป็นอยู่ยงคงกระพันนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับพี่ยาวนะครับ ยาวเขียนเอวนะครับเขียนเอวได้นะครับสวยนะครับ นี่นะครับ นะครับซื้อหนึ่งนะครับได้สองได้สามนะครับนี่ได้ทั้ง นี่ครับลูกสะกดแล้วก็ ตะกรุดขนาบข้างอีกครับมาครับพี่ๆนะ วันนี้ผมมีมาแบ่งปันอยู่ นะครับ ห้าดอกนะครับพี่ๆนะห้าดอก นะครับตะกรุดมหาอุดนะครับหลวงปู่แพ้ววัดลางหมันนะครับพี่ๆนะ วันนี้ราคาพิเศษเลยครับพี่ๆนะเอาไป ชุดละสามร้อยห้าสิบครับใครเร็วใครได้นะผมมีแค่ห้าชุดเนี่ยพี่ นะครับนี่หนึ่งสอง นะครับ สาม นี่ครับห้าชุดนะพี่ๆนะเหมือนกันนะครับห้าชุดสวยเหมือนกันไม่มีขาดไม่มีอะไรนะครับไว้เคียนเอวแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนะศัตรู นะครับมหาอุดนะครับผิดเหรียญใบขี้เหล็กของท่านราคาแพงแล้วนะครับมีประสบการณ์นะครับอันนี้ตะกรุดคาดเอวนะครับนะ เอาไว้ใช้พุทธคุณได้นะครับดอกละแบ่งปัน ดอกละสามร้อยห้าสิบครับพี่ๆรวมส่งเลยนะครับสามร้อยห้าสิบรวมส่งเลยนะครับนะครับเบาๆครับนะ หลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับหลวงปู่แพ้วนะครับเกจิ นะครับแห่งวัดล้างหมันนะสายเหนียว นะครับสายเหนียวนะครับหลวงปู่แพ้วปวโร นะพี่ๆรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับนะมีอยู่ ห้าชุดแล้วกันนะครับพี่ๆนะห้าชุดที่ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับ อ่ะรายการต่อไปนะครับเกจิท่านอื่นครับพี่ๆนะ นะครับผมก็มีนะครับอันนี้เป็น ดวงเศรษฐีครับพี่ๆนะ ดวงเศรษฐีฝังตะกรุดหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อทองนะครับฝังตะกรุด ฝาบาทนะครับ เนี่ย เนื้อชั้นหมากครับ ประกันแท้นะครับ นี่ครับเหรียญดวง เอ่อพระผงเนี่ยดวงเศรษฐีนะครับ เก็บได้ก็เก็บนะครับผมเหลือองค์เดียวนะฝังพลอยด้วย เงินไหลเงินไหลมาครับดวงเศรษฐี นี่ครับตอกแจกนะครับพิมพ์แจก นี่ตะกรุดนะครับ นี่ครับวัดบ้านไร่นะ โอเคนะครับพี่ๆอ่ะ ประกันแท้นะครับพร้อมกล่องเดิม นะครับพระทองเอาสามร้อยครับดวงเศรษฐีรุ่นแรกของพระทองแบ่งปันไป นะครับสามร้อยบาทนะครับ ในการต่อไปครับ นะครับ อ่านี่เป็นแบงค์ขวัญถุงนะครับพี่ๆหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ นี่อันนี้จานมือหลวงปู่หลิวนะครับ นะ ท่านยังมีชีวิตอยู่นะอันนี้อันนี้ผมเขียนไว้นะครับหลวงปู่หลิวผมเอา สามร้อยพอครับพี่ๆนะ ไปใช้พุทธคุณกันนะครับเมตตาค้าขายโชคลาภเงินทองหลวงปู่หลิวนะครับ เกจิดังนะครับวัดไร่แตงทองนะครับเรื่องเมตตาค้าขายเป็นที่หนึ่งนะครับนะพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ รายการต่อไปครับเป็น เร็วๆเลยนะครับพี่ๆเป็นล็อกเก็ตเจริญพรหลวงปู่หมุนนะครับเหลือ อันเดียวครับพี่ๆนะปกติมีอยู่สามสี่อันนะ นี่ครับ นี่ครับ ฝังตะกรุด นะครับ ออกไว้บรรจานนะพี่ๆนะ หลวงปู่หมุนนะมีอันเดียวครับ วันนี้เอาพาราเบาๆเลยเอาสองร้อยครับนะสองร้อยล็อกเก็ตเหลืออันเดียว ครับแบ่งๆไปนะครับแบ่งปันนะครับราคาพิเศษ รายการต่อไปครับพี่ๆรายการต่อไปเป็นนี่ครับ พระผงของขวัญนะครับ นะครับพระผงของขวัญนะครับรุ่นซื้อที่ดินครับรุ่นนี้นิยมนะครับ นี่ครับพร้อมกล่องเดิมนะครับเนื้อนวะอันนี้เนื้อนวะนะ นี่ครับ เนื้อนวะโลหะนะครับ ปากน้ำนะครับนี่ครับ ต่อโค้ดชัดเจนนะครับด้านหลังเขียนว่า ของขวัญนะครับรุ่นซื้อที่ดินถวายวัดปากน้ำครับปีสามแปดนะครับราคาจองหลายบาทนะพี่ๆนะอันนี้นะนวะ เอา สามร้อยพอครับพี่ๆนะผมเอาสามร้อยพอแบ่งปันเลยนะครับ นี่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ นะต้องบอกพี่ๆนิดนึงนะครับพี่ท่านใดปิดพระกับผมวันนี้จะส่งให้วันจันทร์นะพรุ่งนี้ไปรษณีย์ไทยปิดนะครับนะไม่ต้องรีบโอนก็ได้นะครับเดี๋ยววันจันทร์จะส่งให้จะโอนวันจันทร์ก็ได้นะครับนะแล้วแต่สะดวกของพี่ๆเลยนะครับ ครับรายการต่อไปครับ อันนี้เป็นพระอุปคุตนะครับของ หลวงพ่ออุตตมะนะครับวัดวังวิเวการามนะครับพี่ๆนะเนื้อผงนะครับแท้ทันหลวงพ่ออุตตมะนะครับนะพี่ๆ นี่ นี่นะครับ คาบตังอิ้วนะครับความเก่านะครับ อุปคุตนะครับ นี่ครับเมตตาโชคลาภนะครับเด่นอยู่แล้ว วันนี้พาราเดียวครับสามร้อยบาทครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับหลวงพ่ออุตตมะนะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆผม นะ อันนี้เป็นเหรียญ นะครับ อ่าจากเพชรนะครับ รุ่นเพชรพันล้านนะพี่ๆแสงอาจจะน้อยหน่อยนะพี่นะ อ่าเป็นของหลวงปู่อิ่มปัญญาวุฒโธนะครับเป็นหลานหลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับนี่สวยครับเนื้อสามกษัตริย์ นี่นะครับ เหรียญกงจักรนะครับรุ่นจักรเพชรพันล้านนะครับหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่ครับเกจิอายุร้อยกว่าปีนะครับเนื้อสามกษัตริย์นะครับมีเหรียญเดียวครับ ต่อโค้ด นี่ครับ ดู เลขสองหลักครับหนึ่งแปดนะครับ เนื้อสามกษัตริย์เอาไปสามร้อยครับพี่ๆนะผมแบ่งปันพร้อมกล่องเดิมนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับหลวงปู่อิ่มนะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆนะ นะอันนี้เป็นเกจิเก่านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาครับพี่ๆท่านใดรู้จัก นะครับเก่าๆเลยครับพี่นะวัดธรรมศาลา นะครับ พ่อน้อยเอาไป สามร้อยบาทพอพี่นะหลวงพ่อน้อยนะครับ สามร้อยบาทนะครับรายการต่อไปครับพี่ๆเป็นเหรียญไพลีพินาศครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงนะครับพี่ๆนะ นี่ครับ เนื้อกระไหลทองนะครับพี่ๆ นี่ไพลีพินาศนะครับกูผู้ชนะหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าสุงนะครับแท้ทันหลวงพ่อฤาษีเอาไปเหรียญละสามร้อยพอพี่ เบาๆเลยครับแท้ดูง่ายนะครับสามร้อยบาท นะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆนะ นะ อันนี้เป็นเหรียญพรมสีหน้าครับหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วนะครับ นี่ครับ พรมสี่หน้าครับหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วครับพี่ๆเอาไวๆเลยพี่ๆนะ นี่ครับหลวงปู่เจือ นี่ครับวัดกลางบางแก้วนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับ เอาไวๆเลยครับพี่ๆวันนี้เอาไปสามร้อยพอครับ นะครับนะหลวงปู่เจือ อ่ะรายการต่อไปครับอันนี้แบ่ง พระชัยวัดจอมสุรินทร์หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยครับพี่ๆนะ พบเจอน้อยครับเจอแต่เนื้ออันนี้เนื้อสามกษัตริย์นะเจอแต่เนื้อลมดำนะครับมีสององค์สวยทั้งคู่นะครับ นะครับชัยวัดจอมสุรินทร์นะครับ นี่ครับต่อโคนะตรงนี้นะครับ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยครับ นะครับยิงโค้ดตรงนี้ครับ นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อ่านะครับนี่ครับโค้ดตรงนี้ทั้งสององค์นะครับ วันนี้ราคาพิเศษผมแบ่งปันไปองค์ละสามร้อยพี่ๆนะ เอาทุนเลยนี่หลวงปู่หงส์นะพี่นะเห็นไหม สามร้อยบาทครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมายกคู่ห้าร้อยครับนะแบ่งปันเลย นะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆ องค์นี้ครับเป็นเหรียญป่าตาลหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ นี่ครับ เนี่ยต่อโค้ดภาษาจีนตรงนี้นะครับ อ่ะด้านหลังนี่ครับเป็นอย่างนี้ครับเก่าๆเดิมๆครับรุ่นพิเศษ นะหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับพี่ๆเอาสามร้อยพี่ๆแบ่งปันนะครับ อ่ะรายการต่อไปครับเป็นอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะผมไม่ทราบปีนะครับเดี๋ยวเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับ หล่อนะครับหลวงปู่ทวดนะครับพระนิรันตรายนะครับพี่ๆนี่ นี่ครับ นะครับหลวงปู่ทวดนะครับใครจะห้อยของเก๊หรือของแท้นะครับท่านช่วยหมด นะครับอันนี้ผมไม่ทราบปีนะครับแต่สวยครับพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้เลยนะครับ วัดช้างให้ด้วยพี่ๆนะอืมออกวัดช้างให้ แท้แน่นอนครับดู เอาสามร้อยพอพี่ๆเนาะพร้อมเลี่ยมแล้วเลี่ยมก็ร้อยแล้วพี่นะพระสองร้อยเองเนื้อสามกษัตริย์นะหาที่ไหน อ่ะ สามร้อยครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับผม รายการต่อไปครับพี่ๆรายการต่อไปอันนี้เป็น นางกวักครับ กระเช้าเก่าเดิมนะครับไม้งิ้วดำครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับพี่ๆ เก่าเดิมนะครับดีนี่ครับนางกวักเมตตาค้าขายโชคลาภ นะครับกวักเงินกวักทองครับพี่ๆนะ นี่ครับไม้งิ้วดำเก่าๆเลยครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนี่ข้างหลังตะไบก็อย่างนี้นะครับ นี่ครับคมๆนะพร้อมกระเช้าเก่ามากนะครับพี่ๆนะครับวันนี้แบ่งปันไปเลยทีเดียวนะครับ อืมครับแท้ดูง่ายเลยนะครับ เอาสามร้อยเหมือนกันนะครับพี่ๆอ่ะผมเปลี่ยนหน้าพระนะครับนะแบ่งปันไปเลยนะครับ อันนี้เป็นนะครับพระแก้วมรกตนะครับอ่าเป็นเนื้ออ่าเป็นหินแกะสลักหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ นี่ครับ นี่ครับพิมพ์พระประธานนะครับ นี่ครับด้านหลัง จานมือนะครับ ตรงนี้หายไปนิดนึงนะครับเป็นธรรมดาน่าจะเป็นจากการ แกะของหินนะครับหรือว่าหินเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไม่แน่ใจนะครับนี่ ก้น จานวบจวัดบ้านจานนะครับ อ่านะครับด้านหลังจานหลวงปู่หมุนนะครับ อันนี้ผมเอาพิเศษเลยสี่ร้อยพอพี่ๆนะที่ท่านใดสนใจนะครับ สี่ร้อยครับ นะ สี่ร้อยแล้วกันนะครับพี่ๆนะใครสนใจทักมานะครับ อ่ะนะครับรายการต่อไปครับเหรียญตัวทอหลวงปู่ดุลอตุโลครับพี่ๆนะ นี่ครับ วัดบูรพารามนะครับนี่สภาพใช้นิดหนึ่งนะครับ นี่ครับพระอาจารย์นี่ครับหลวงปู่ดุลนี่ด้านหลังเป็นกงจักรนะครับตัวทอ นี่ครับเพชรไข่ปลาเต็มๆอย่างนี้ครับพี่ๆสภาพอาจจะใช้นะครับนะปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับ เอาสามร้อยพอพี่ๆนะสภาพขายตามสภาพครับ รายการต่อไปครับเป็นเหรียญทำน้ำมนต์นะครับหลวงพ่อกวยนะครับอันนี้หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับพี่ๆนะ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามเนื้ออัปปาก้านะครับ อืม นะครับ สภาพก็มีใช้นะครับมีใช้ ผมเปิดตามราคา เหรียญนะครับเปิดสภาพตามสภาพนะครับ อืมเนี่ยครับก็มีใช้บ้างครับ นะครับ อ่ะ ทำน้ำมนต์ครับศิษย์โตโยต้าสร้างถวายเนื้ออัปปาก้าหลวงปู่หมุนอ่าหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับปีสี่สามปลุกเสกครับหลวงพ่อกวยชุดตินทโลนะครับนี่ วันนี้ราคาพิเศษเลยพี่เอาไปสี่ร้อยพอเนาะผมแบ่งปันนะครับ นะครับสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาแล้วกันนะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆวันนี้ผมอยากแบ่งนะเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินนะครับอันนี้ต้องทำบุญ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทถึงจะได้นะครับนะผมบอกก่อนเป็นเหรียญนโมตาบอดนะครับหลวงพ่อกวยชุดตินทโลนะครับ ผมอยากแบ่งเลยนะครับ ให้พี่ๆ เอฟ ซี ที่อุดหนุนพระผมเป็นประจำนะครับเนื้อเงินเก็บได้ครับนะหลวงพ่อกวยจะทันหรือไม่ทันท่านท่านช่วยเหลือถ้ารักลูกศิษย์หมดนะครับนี่พร้อมกล่องกำมะหยี่เดิม นะครับเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินผมแบ่งปันเลยนะครับ จองอ่าทำบุญสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับถึงจะได้เนื้อเงิน นี่ครับหลวงพ่อกวยต่อโค้ดชัดเจนครับนี่เหรียญนะโมตาบอดนะครับประกันแท้ออกจากวัด นะ นี่ครับ นะตันโตนะโมตันติตันติตันโตนะโมตันตันนะครับนะคาถาของหลวงปู่นะครับ นี่ครับ มีเหรียญเดียวครับพร้อมกล่องเดิมนะครับนะโมตาบอดหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อเงินผมเอาห้าร้อยพอพี่ผมแบ่งผมมีเหรียญเดียวนะผมแบ่งเหรียญเดียวด้วยนะผมมีเหรียญหนึ่งเก็บไว้ก่อนนะ ถ้าไม่โดนก็ไม่เป็นไรครับพี่ๆนะเนื้อเงินห้าร้อยพี่จะไปซื้อที่ไหนได้นะครับอันนี้แบ่ง เอฟ ซี พร้อมกล่องกำมะหยี่เดิมนะครับนะ นะ อ่ะครับพี่ๆครบถ้วนนะครับนะ ก็นะครับน่าสนใจนะครับรายการนี้นะตะกรุดคาดเอวผมบอกไว้ก่อนนะครับพี่ๆนะมีห้าเส้นพี่ๆท่านใดของปู่หลวงปู่แพ้วนะครับสายเหนียวนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับพี่ๆนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับช่องทางการติดต่อสุดท้ายนะครับศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง เจ็ด สอง สองนะครับนะนี่ครับโทรมาก็ได้เร็วกว่านะครับพี่ๆนะครับโทรมาจะเร็วกว่านะครับต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ให้ความเมตตายุทธบารมีก็จะมาแบ่งปันพี่ๆแบบนี้ครับราคาที่เราเก็บกันได้นะครับพี่ๆนะคืนกำไรให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยเก็บพระดีๆพระแท้ไปนะครับพี่ๆไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่ๆยุทธบารมีพระเครื่องหนึ่งหกแปดกราบสวัสดีครับพี่ๆนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาครับสวัสดีครับ